อลังการสมฐานะกรณ์ ณรงค์เดช สุดโรแมนติก เซอร์ไพรส์วันเกิดศรีริต้าบนเรือหรูประดุจเจ้าหญิง ก่อนอื่นคงต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญเมื่อล่าสุดนักแสดงสาว ศรีริต้า เจนเซ่น ควงแขนกรณ์ ณรงค์เดช ทำบุญวันเกิดครบรอบ 40 ปี ซึ่งทางด้านหนุ่มกรณ์นั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าทำบุญวันเกิดภรรยาเอาบุญมาฝากทุกคนนะครับ และล่าสุดต้องบอกเลยค่ะว่าอลังการสมฐานะที่เป็นไฮโซกรณ์จริงๆเลยล่ะค่ะ สุดโรแมนติกเซอร์ไพรส์วันเกิดศรีริต้าบนเรือหรูประดุจเจ้าหญิง โดยงานนี้กรณ์ ณรงค์เดชก็ได้โพสต์ภาพและได้ระบุข้อความว่า Sunset with the birthday girl เรียกได้ว่าหรูหราสมฐานะจริงๆเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ